สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะสลักฝรั่งเป็นรูปเปลือกหอยแครงนะครับ แบบที่เห็นในภาพนี้เลย ฝรั่งที่ครูใช้วันนี้เป็นฝรั่งกิมจู หรือฝรั่งเนื้อออกสีแดงนะครับ หรือถ้าหาไม่ได้เราใช้ผลไม้อื่นๆก็ได้ที่รูปทรงใกล้เคียงกันนะครับ อุปกรณ์ก็มีตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ เริ่มด้วยการหั่นฝรั่งเป็นชิ้นออกมานะครับ ผลหนึ่งเราจะได้ประมาณ2ชิ้นนะครับ จากนั้นเราก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็เกลาด้านโคนครับ อีกฝั่งด้านนี้เกลาให้โค้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ปอกผิวของฝรั่งออกนะครับ ปอกจนเกลี้ยงเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณขนาดนี้นะครับ จากนั้นเราก็เซาะแต่งบริเวณขอบด้านข้างตรงนี้ ให้โค้งเว้าเข้าไปนิดนึงนะครับ ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาสลักลวดลายครับ โดยเริ่มมาตรงกลางก่อนนะครับ เริ่มมาตรงกลางก่อน จากโคนตรงนี้นะครับ กรีดลงไปไม่ต้องลึกนะครับ ไม่ต้องลึก ตรงมาเป็นการแบ่งร่องครับ จากนั้นก็เอียงมีด เซาะเนื้อออกเป็นเส้นเล็กๆนะครับ ไม่ต้องลึก แล้วก็ไม่ต้องกว้างนะครับ เส้นแรกเราจะเอียงซ้ายขวาเลยนะครับ ประมาณนี้ <coughs> เส้นแรกนะครับ จากนั้นเราก็เริ่มจากตรงกลางไปหาด้านข้าง จะฝั่งซ้ายก่อนขวาก่อนได้หมดนะครับ กรีดเอียงเป็นเส้นเล็กๆครับ แล้วก็เอียงอีกฝั่งหนึ่ง ไม่ต้องลึกและไม่ต้องกว้างนะครับ ค่อยๆสะกิดออกทีละเส้นครับ สังเกตว่าบริเวณปลายตรงนี้จะร่องค่อนข้างกว้างนะครับ แต่ว่าด้านโคนเนี้ยจะแคบ ทำแบบนี้ไปจนเต็มพื้นที่นะครับ ค่อยๆกรีด ค่อยๆสะกิดออกมาทีละนิดทีละนิดนะครับ เซาะมาเรื่อยๆจนถึงขอบเปลือกเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งทำเหมือนกันครับ กรณีที่เราหาฝรั่งไม่ได้ แอปเปิลก็ใช้ได้นะครับ แอปเปิลสาลี่ หรือผลไม้อื่นๆที่เนื้อค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ เบื้องต้นก็คือตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อน แล้วก็ค่อยๆปาดมุมเกลาเป็นรูปทรงนะครับ ลวดลายแบบนี้ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เราใช้ลายเส้นตกแต่งเข้าไปให้สวยงามแค่นั้นเอง เสร็จแล้วนะครับ จากนั้น <coughs> เราก็เก็บด้านบนให้เป็นร่องหยักนะครับ เริ่มสลักด้านบนจากให้เป็นร่องหยักนะครับ ไม่ต้องนำออกเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเซาะบริเวณร่องกลางตรงนี้นะครับ แต่ละช่องกดมีดลง ตักขึ้นครับ ทุกช่องนะครับ กว้างบ้างแคบบ้างตาม พื้นที่ที่เรามีอยู่นะครับ จากนั้นก็เซาะเข้ามาให้เป็นเส้นยาวๆ เข้ามาข้างในนะครับ เอียงมีดนะครับ เอียงมีดซ้ายขวา คล้ายๆกับที่เราเซาะทำเส้นใบนะครับ คล้ายๆกัน ถ้าเราไม่เอียงมีดเราจะดึงส่วนที่เราเซาะเนี่ยไม่ออกนะครับ เอียงมีดสลับกันซ้ายขวา ให้ปลายมีดชนกันด้านใน และเราก็จะดึงส่วนที่ตัดขาดเนี่ยออกมาได้ง่ายขึ้น เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำไปล้างน้ำเย็นจัดๆ เพื่อให้เนื้อฝรั่งเนี่ยฟื้นขึ้นนะครับ เรียบร้อยครับ จะได้แบบนี้นะครับ เปลือกหอยแครงจากฝรั่งกิมจู โทษทีครับ ไม่ใช่กิมจู <laughs> เป็นฝรั่งไส้แดงนะครับ หงเป่าสือนะครับ แล้วถ้าเรามาหาหงเป่าสือไม่ได้ใช้กิมจูก็ได้กิมจูจะเป็นสีขาว ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อย ไปลองฝึกทำดูนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีนะครับ